สวัสดีครับกลับมาเจออีกแล้วนะครับกับช่อง อีซูซุเซลล์ปอนด์พระราม2นะครับก็วันนี้นะครับปอนจะพามาดูคันนี้ครับ หลายๆคนมองแล้วก็คงจะอ๋อรุ่นนี้รุ่นอะไรคงทายกันในใจแล้วแหละคงรู้อยู่แล้วรุ่นนี้มีเซอร์ไพรส์ครับบอกเลยคันนี้นะครับไม่ใช่เครื่อง 1.9 เป็นเครื่อง 3.0 อ้าวแล้วเครื่อง 3.0 มีตัวไฟหน้าแบบนี้ไหมคำตอบคือไม่มีนะครับอันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นรุ่นแต่งพิเศษนะครับที่ลูกค้านะครับแจ้งอยากเปลี่ยนไฟหน้าเพิ่มนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับแปลงไฟหน้า แบบนี้เลย ตัวนี้แปลงไฟหน้าก็คือแปลงเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งตัวรถก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับเครื่อง 3,000 มี 3 สีเหมือนเดิมจะมีสีขาว สีเทาแล้วก็สีบรอนซ์เงินใครชอบสีไหนนะครับจัดมาให้เลยส่วนคันนี้ที่พาดูนะครับจะเป็นสีเทาแลมโบคันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวปอนพาดูนะครับตัวนี้หลักๆทวนอีกรอบเป็นเครื่อง 3.0 นะครับมีแปลงไฟหน้ามาติดไฟตัดหมอกมานะครับไฟเลี้ยวอยู่นี้มาจากโรงงานนะครับ มีครอบกระจังหน้า ชุดสเกิร์ตนะครับตัวครอบตัวนี้นะครับเป็นงานของ S Sporty นะครับมีจัดครอบมีกระจังมีสเกิร์ตมี แก๊ปบนมีครอบ เขาเรียกว่าครอบเสาอากาศแล้วก็ สเกิร์ตหลังครบชุดนะครับ มีเซอร์ไพรส์ล้อด้วยใครชอบล้อแบบไม่ล้นไม่ยื่นนะครับคันนี้เลยเดี๋ยวรอติดตามว่าจัดทรงอะไรกันมานะครับมาไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวพาดูดีกว่ามาฝั่งนี้เลยครับ อย่างที่บอกไปครับตัวล้อเนี่ยสังเกตเลยครับว่าตัวเนี้ยจะออฟไม่ลึกนะครับตัวนี้จะเป็นออฟ 8.5 หน้าหลังเลยเดี๋ยวเรามาซูมใกล้ๆก่อนสเต็ปตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นยาง DEESTONE นะครับจะเป็น 255/50 นะครับ ตัวนี้โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะครับแล้วก็ตัวล้อจะเป็น TE สีดำเงาแบบนี้ ตัวนี้จะออฟ 8.5 4 ล้อเลยนะครับสเต็ปตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ล้นแล้วก็พอดีซุ้มล้อเลยใครชอบแบบไม่ล้นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์แล้วก็ตอนนี้ฮิตมากๆถ้าเทียบแล้วสีเทาแลมโบกับล้อสีดำโอ้โหเข้ากันสุดๆนะครับ ใครหรือใครไม่ชอบล้อตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวล้อเวลก็ได้นะครับถ้าเป็นเวลเนี่ย S1i ที่ผมทำนะครับมันจะยื่นนิดนึงจะเป็นหน้า 9.5 หลัง 10.5 แล้วแต่สเต็ปคนชอบนะครับ ตัวนี้ก็มาในชุด S Sporty นะครับเป็นครอบกระจกมองด้านข้าง ที่เมื่อกี้เราแนะนำไป นะครับเดี๋ยวไล่มาดูดีกว่า ชายบันไดล่าง ที่เราบอกนะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ มีเหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่าแต่งแบบนี้เดี๋ยวนี้ฮิตมากๆนะครับเพราะว่า1คือด้วยงบประมาณด้วยแล้วก็ทรงรถค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับเพื่อความรวดเร็ว ด้านบนก็เดิมๆนะครับตัว SDA ก็มี กล้องมองท้ายแล้วนะครับเรียบร้อยชุดสเกิร์ต S-SPORTY ก็เหมือนรีวิวไปในหลายๆคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ปอนจะพาไปดูนะครับปกติเราดูกันแต่ภายนอกใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันว่าภายในคันนี้ เครื่อง 3,000 ภายใน 1.9 กับ 3,000 มันต่างกันไหมครับเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวขึ้นฝั่งนู้นเลย อ่ะ อันนี้เป็นภายในของคันนี้นะเป็นเครื่อง 3,000 แต่ถามว่าเฮ้ย น้องปอนทำไมเบาะอ่ะมันเป็นสีนี้ล่ะ แล้ว 1.9 เป็นสีดำหรือ 3.0 เป็นสีนี้จริงๆแล้วเหมือนกันเลยนะครับ 1.9 หรือ 3.0 แบบเดียวกันเลย แต่สเต็ปคันนี้ลูกค้าหุ้มหนังมาด้วยเป็นสีน้ำตาลเข้มเป็นไง ตัดกันสุดๆภายใน น้ำตาลดำโหสุดยอดอะภายในแล้วก็การดูแลนะครับง่ายมากใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะครับภายในจอนะครับ7นิ้วเหมือนเดิม เกียร์นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับเหมือนเดิมนะครับ นอกนั้นไม่แตกต่างกันเลย 1.9 กับ 3.0 นะครับที่จะพาดูก็คือนี่แหละที่เราจะมาโม้กันว่าแต่งอะไรมาบ้างเป็นไงใครชอบก็ทักเข้ามาได้หรือใครออกรถไปแล้วอยากจะหุ้มแบบนี้นะครับแจ้งได้เลยเวลาปอนหุ้มปอนไม่ได้หุ้มแค่ตัวเบาะนะ ตัวที่เท้าแขนคอนโซลตรงกลางเบาะแคป ผนักพิงด้านหลังเราหุ้มให้หมดนะครับใครอยากได้ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าอ่ะ ไฟตัดหมอกบอกไปแล้วติดแล้วข้างหน้านะครับ เปิดปิดจากด้านในได้เลยนะครับเวลาเราติดนะครับอุปกรณ์มีรับประกันให้ทุกชิ้นใครติดตัวไหนแล้วกลัวกังวลว่ามีปัญหาไม่ต้องห่วงเลยครับปอนดูแลให้หมดแล้วก็อย่างฟิล์มตัวนี้นะครับติดเป็นเซรามิกให้ด้วยนะครับตัวนี้จะติดของ e x t r a c o ฟิล์มเซรามิกของเราอัปเกรดนะครับถ้าใครสนใจออกกับผมนะเดี๋ยวผมจัดให้ไม่ต้องห่วงเลยมาเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอีกรอบ รุ่นนี้ถ้าใครถามว่ารอรถนานไหมต้องบอกว่าจริงๆรอนานนะครับเครื่อง 3,000 เพราะว่า ของเราขายดีมากเครื่อง 3,000 แต่ว่าถ้าใครรีบใช้รถอยากได้รถก่อนสงกรานต์อ่ะต้องบอกว่ารีบทักเข้ามาก่อนเพราะว่าตัวรถเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานถ้าแต่งแล้วใครอยากตรงไหนเพิ่มเติมจัดให้ได้ใครชอบอย่างชุดวัดรอบจอ ZD ติดคันเร่งไฟฟ้ามีคลิปก่อนหน้าลองย้อนไปดูได้ว่าแต่งแล้วภายในเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ที่ปอนทำนะครับแต่งแบบนี้เลยจัดโปรนะครับ 19,000ได้แบบนี้เลย จัดให้เต็มๆ ทวนอีกรอบมีอะไรบ้างครับ 1 คือไฟหน้านี่เลยเป็นตัว LDL LDA หรือเกรด Z ก็คือไฟแบบนี้แต่งเหมือนกันนะครับ มีชุดสเกิร์ต S-SPORTY มีชุดล้อแม็ก แล้วก็ชุดเบาะหนังด้านใน จัดให้แบบนี้หล่อๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลย หรือจะเอาเป็น 1.9 ก็พอละไม่ต้อง 3.0 ก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวปอนจัดโปรให้ ยังไงเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่าง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดหัวใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าคันหน้าจะพาไปดูคันไหน รอเลยครับ